จาก BTS อโศกนะคะ เดินไปชมวิวที่สกายวอล์กกัน สกายวอล์กอโศกยามค่ำๆนะคะ เดินไปดูตรงสี่แยกกันนะ วิวสวยๆจาก BTS อโศกนะคะ เราอยู่บนสกายวอล์ก ข้างล่างติดไฟแดงกันอยู่ค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เขาจะมาอยู่หน้าๆเลย แล้วพอปล่อยเขาจะ ทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว บรรยากาศน่ารักดีนะคะ เดี๋ยวไปชมกันอีกนิดนึง
ที่ ลงถนนอะ
สวยไหมคะ แสงสีกรุงเทพที่สี่แยกอโศกนะคะ มองขึ้นไปนั่นจะเป็นห้าง Terminal Twenty One แล้วก็จะเป็น Grand Central Point นะคะ เดี๋ยวนี้ห้างมักจะมีโรงแรม รองรับเสมอ ดูผู้คนรอข้าม ถนนกันนะคะ บรรยากาศกรุงเทพเลยค่ะ ทางนั้นประชาชนก็กำลังรอจะข้ามทางม้าลายนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ มอเตอร์ไซค์นี่เขารู้เหลี่ยมรู้มุมนะคะ ดูสิ วิ่งตื้อเลย ข้ามถนนกันแล้วค่ะ โอ้ บนสกายวอล์กยาวๆไปนะคะ น่าเดินเนาะ Exchange Tower ค่ะ ลาเพื่อนๆไปที่บรรยากาศตรงสี่แยกอโศกนะคะ รถติดไฟแดงอยู่ เราจะกลับกันไปที่สถานีนะคะ เราเดินย้อนกลับมานะคะ บนสกายวอล์กจากสี่แยกอโศกจะกลับไปที่สถานี บี ที เอส อโศกค่ะ ดูบรรยากาศเมืองกันนะ ดูเจ็ตสิฮะเจ็ตยี่สิบสี่ hour fitness นะคะโอ้ยยี่สิบสี่ hour เลยเหรอ มีคนออกกำลังกายกันค่ะ ดีนะ สุขภาพจะได้ดีค่ะ ดูชั้นบนนะคะ แล้วก็มีชั้นล่างด้วย ว้าว ดีนะคะ ออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพที่ดีนะ โอเคนะคะ ลาเพื่อนๆกันไปที่ BTS อโศกค่ะ